สวัสดีค่ะไหม่ซรงค่าใหม่ทงค่าไหม่ทรงค่ามาด้มากินหมักคามค่ะเรือนนี้ไม่เลยถ่าย,ายคลิปถ่ายวิดีโอโลงเลยนะคะอันนี้หมักคามนะคะวันไทยใหญ่เขาเรียกหมักคามนะคะประเทศไทยเขาเรียกหมักคามป้องนะคะทุกคนแล้วก็มีพริกป่บบนนะคะพริกป่บบนเรายังไม่เล่นคน หนวยกันไหมคะ,นะคะ,ะไม่ค่ะพี่หน่อยกินไหมหนูจะหานเขื่ออะไรกินแบคามปลอมนะคะเนี่ยค่ะนั่นลูกเท่าแก่นะคะสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น่าแอนดูนหน่อยนะคะไม่เห็นผุดเลยครับ เดหกกระป,ป๋อค่ะหมักมงก็นำหน,นาๆยหยาคามือเลี้ยวอยู่วันนอกคะนนอกอยู่ในเมืองแน่สันๆก็เลยซื้อกินค่ะเนาะอยู่มานอม้องเน่ก็เซื้อกินค่ะ mm. แต่ว่าไรใาดมันก็ต่างกันค่ะเนาะอยู่ในเมืองก็เลยนำอีนึงเลยค่ะแต่ก็ไล่จ่ายนำอีน,นึงในคานนอก <les Beat. S 1> ใครมาเมืองไทยก็วันก็ดีๆค่ะแล้วก <les> ็อันใดมารีก็รีก็อันใดมารีมันก็ดีค่ะ แนะน,นำก็ใจใจน้มอเอาตัวเจ้าเก่าว่าค่ะออเข้าใจน้เมือไรเว่านั้นเนาะมะคะกินหมักขามต้มกันค่ะชอบมากเลยอ่ากินดังจากเขากินมะขามเม่สนใจค่ะวิหนมากกินน้ำในเต็้นมาเต็้ยปันเนาะเนาะ ชอบมากเลยหลังจากกินมะขามป้อมแล้วอะ่ะมาก,กินน้ำแล้วน้ำจะอร่อยมากทานไปกินไปนะคะคุณน้องน้ำลายใดรูปใหญ่มากอะ่ะ เขาซื้อมากฝากนะคะคุณลูกค้าคนน่ารักนะคะเมืองไทยก็มีหมักขามค่ะอ๋อมืองไทยก็มีหมักขามค้นะมันมีตันมันอยู拜拜่ค่ะเคสสังไลยเขาหันต้นมันไหนเขาเขากะหักหลวนจ้องมันหนอเขาหันต้นมันอยู่ในว่างจ้องสามเนาะเราให้ตัวใหญ่ๆ่บ้านว่เม่อไในลูกค้าก็นำทาเลยนางเ ต้นใหญ่ๆบะโนวาสุขูต้นแบบพานป้อมมานรงนั้ยทางได้ขอมเลตัดดูหนอะเมื่งเท่าเนี่มันโอ้ยใส่ผดกระปุทนี้เตรว่ป้อมอมีก็มีแบบต้นใหญ่ๆนะเมื่อเทใ่ใหญ่มากเขาไม่เลยตัดเนาะเขาไม่เลยกินมันวันเท่าเนะาะวันเท่าเนี่ยตัดตัดกินต้นมันเอามาเหด เนื้อขามก้อนใช่ค่ะเอาลูกให้พวนลาบเนื้อขามก้อนน้องเให้กินเนื้อขามก้อนเทาอ่ะมาผูกให้อเนื้อขามก้อนกินดีกว่าถ้าเป็นเมื่อไหร่ก็เป็นลาบเนาะแต่ว่าเมื่อไหร่ลาบไม่ได้เป็นก้อนเนาะ ก็เริ่มไปเลยติดตามน้องแอน YouTube แอนพาแซ่บขางนัวฝากกดไลค์กดแชร์บันอินค่ะเพ่ไปเลยติดตาม YouTube น้องแอนค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์บันอินนึงค่ะบันกำลังใจบันอินนึงค่ะใครเป็นยูทูบเบอร์เหมือนพี่นั่งเข้าอ่ะเนี่ยกินหำเก่งเหมือนพี่นั่งเข้าค่ะเนี่ยที่อยู่เลยเปลี่ยนเฟรนเดียนของหูค่ะเนาะพี่นั่งเขาเนี่ยกินเกียงนะค่ะว่ะบ้านนิ่งรีบก็กินว่ะทำไมเนี่ยบ้านริบก็กินอะโลไะ กินดิตุ้ยมันแกกินไม่หมดกินม่นนี่นั่นน้ำมันนั่นพี่หอมไม่โคดนั่นแต่พรอะไรนั่นน้อยจะเชื่อมเดตรงนั่นโค้นอเคน้ำปูนก่อนน้ำิเวัาเด็ขอยาย อันเดียวกันไหมเอ๊ะนั้นแกแช่อะไรวะอันแช่แเราให้มันแข็งอะมะปูนมองไทยก็มีเนาะหนูนึกว่าเปนแต้วันนุ้มปีปูนอะเขาเ็ดเขาเขาเรี้ยงมังไทยเขาเรียกกระโมมอะไรวะที่เขาใส่กันอะเจ้าหนายมาหค่ะมาหันพอนางเบนให้นั่น

哇。Wow. จะตีดลิขสิทธิ์